สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเกี่ยวกับสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับ ล่าสุดนั้นพบว่าทางด้าน ฝั่งของยูเครนได้มีการส่งโดรนโจมตีคลังน้ำมันขนาดใหญ่ในไครเมียจนกลายเป็นทะเลเพลิง ในขณะที่ทางด้านวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนั้นเตรียมเดินทางไปที่สหรัฐนะครับเพื่อหารือในประเด็นระบบป้องกันภัยทางอากาศรวมถึงอาวุธระยะไกลและก็หารือเรื่องพลังงานที่ถูกรัสเซียนั้นโจมตีอย่างต่อเนื่องจนอาจจะเกิดวิกฤตในฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงนี้ เรื่องราวทั้งหมดเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับแต่ว่าคุณผู้ชมเข้ามาแล้วฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate กันก่อนท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวันที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนั้นคุณผู้ชมครับทางด้านเซอร์เกย์ อักโยนอฟผู้ว่าการแคว้นไครเมียที่รัสเซียแต่งตั้งบอกว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศสกัดโดรนกว่า 20 ลำขณะมุ่งโจมตีคลังน้ำมันที่เมืองท่าฟีโอโดเซียช่วงข้ามคืนของวันที่ 12 ตุลาคมจนถึงเช้าวันที่ 13 ตุลาคมและยอมรับว่าการโจมตีทำให้เกิดไฟไหม้ไม่มีผู้เสียชีวิตหรือว่าได้รับบาดเจ็บแต่ก็ไม่ได้เปิดเผยถึงความเสียหาย แต่ว่าคลิปที่แชร์บนช่องเทเลแกรมในรัสเซียแสดงให้เห็นเปลวเพลิงขนาดใหญ่ลุกโชนและควันหนาทึบพวยพุ่งจากจุดที่คาดเป็นคลังน้ำมันหลังถูกโดรนโจมตีมองเห็นได้แม้อยู่ในระยะไกลออกไปหลายสิบกิโลเมตร สำหรับคลังน้ำมันฟีโอโดเซียตั้งอยู่ห่างจากแนวหน้าในยูเครนประมาณ 250 กิโลเมตรด้วยความจุสูงสุดถึง 250,000 ตันคลังน้ำมันแห่งนี้จึงเป็นศูนย์กลางการจัดเก็บและขนถ่ายน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดของคาบสมุทรไครเมีย เมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 2568 เพิ่งถูกโจมตีจนเกิดไฟไหม้มาแล้วครั้งหนึ่ง เคียฟอินดิเพนเดนต์สื่อยูเครนอ้างแหล่งข่าวสำนักงานความมั่นคงยูเครนหรือว่า SBU บอกว่าโดรนยูเครนโจมตีโดนคลังน้ำมันอย่างน้อย 5 ถังทั้งยังโจมตีโดนโรงไฟฟ้าย่อยฟีโอโดเซียและอีกแห่งในเมืองซิมเฟโรปอล กระทรวงกลาโหมของรัสเซียแถลงนะครับว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศทำลายโดรน 103 ลำ ช่วงข้ามคืนของวันที่ 12 ถึงเช้าวันที่ 13 ตุลาคมที่ผ่านมาจำนวนนี้เป็นโดรน 40 ลำเหนือแคว้นไครเมียและกว่า 20 ลำเหนือทะเลดำและทะเลอาซอฟต่อมามีการเพิ่มเติมในวันเดียวกันว่ายิงสกัดโดรนเพิ่มเติมอีก 16 ลำที่แคว้นไครเมีย ยูเครนโหมโจมตีโครงสร้างน้ำมันและก๊าซของรัสเซียหวังตัดรายได้ที่รัสเซียจะนำไปใช้เป็นทุนทำสงครามผลการโจมตีทำให้รัสเซียประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำมันในประเทศและราคาเพิ่มสูงขึ้น สัปดาห์ที่ผ่านมานั้นผู้บัญชาการทหารยูเครนอ้างว่าการโจมตีของยูเครนทำให้กำลังการผลิตน้ำมันของรัสเซียลดลงแล้วถึง 21% ด้วยกัน แต่อีกด้านหนึ่งนั้นกองทัพรัสเซียก็เน้นโจมตีเครือข่ายไฟฟ้ายูเครนเช่นกันก่อนเข้าสู่ฤดูหนาวโดย เมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 2568 ได้มีการโจมตีเมืองคาคีฟเมืองใหญ่อันดับ 2 ด้วยระเบิดนำวิถีถึง 3 ลูกทางการท้องถิ่นอ้างว่าการโจมตีของรัสเซียโดนโรงพยาบาลและสายส่งไฟฟ้าทำให้ประชาชน 30,000 คนไม่มีไฟฟ้าใช้มีผู้ได้รับบาดเจ็บอีก 4 คนส่วนใหญ่ถูกเศษกระจกบาดส่วนการรบภาคพื้นดินกระทรวงกลาโหมรัสเซียบอกว่าทหารรัสเซียสามารถยึดได้อีก 2 หมู่บ้านทางตะวันออกของยูเครน แห่งหนึ่งอยู่ในแคว้นโดเนตอีกแห่งอยู่ใกล้กับเมืองคูเปียนทางตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่พังพินาศหลังถูกโจมตีมานานหลายเดือนขณะที่ทหารยูเครนหน่วยหนึ่งอ้างว่าได้ขับไล่ทหารรัสเซียขณะพยายามรุกคืบครั้งใหม่ใกล้เมืองโดโปรพิเลียที่ตั้งอยู่ในแคว้นโดเนตใกล้เมืองโปรคอฟศูนย์กลางโลจิสติกข้อมูลทั้งหมดนี้เป็นการกล่าวอ้างของแต่ละฝ่ายไม่มีแหล่งข่าวอิสระที่ยืนยันเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าว ในขณะเดียวกันนั้นมีความเคลื่อนไหวของประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนะครับได้เปิดเผยระหว่างการแถลงข่าวร่วมกับทางด้านคาจากาลาสนักการทูตระดับสูงของสหภาพยุโรปว่าตนเองนั้นมีกำหนดพบปะหารือกับทางด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐที่กรุงวอชิงตันดีซีประเทศสหรัฐอเมริกาในวันที่ 17 ตุลาคม 2568 นี้ เพื่อหารือเกี่ยวกับการเสริมสร้างระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนรวมถึงความเป็นไปได้ในการจัดหาอาวุธระยะไกลรุ่นใหม่ให้กับยูเครนด้วย โดยโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้เปิดเผยว่าตนได้ชี้แจงต่อทรัมป์เกี่ยวกับความต้องการของยูเครนต่อขีปนาวุธโทมาฮอคไปแล้วบางส่วนแต่ยังมีรายละเอียดบางประการที่ไม่สามารถเปิดเผยผ่านการสนทนาทางโทรศัพท์ได้จึงจำเป็นต้องพบเป็นการส่วนตัว ทั้งนี้ในส่วนของโดนัลด์ทรัมป์นั้นได้เคยกล่าวเอาไว้ว่าตนกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ ในการจัดส่งขีปนาวุธดังกล่าวให้กับยูเครนขณะเดียวกันนั้นตนก็อาจจะหารือกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียเกี่ยวกับประเด็นนี้ด้วย ทั้งนี้ท่าทีของโดนัลด์ทรัมป์มีความเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นชัดในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา โดยเขาแสดงความไม่พอใจต่อรัสเซียเพิ่มมากขึ้นก่อนการที่พบปะกันดังกล่าวนั้นผู้นำทั้งสองได้สนทนาทางโทรศัพท์กันเมื่อวันที่ 11 และวันที่ 12 ตุลาคม 2568 ที่ผ่านมา ท่ามกลางกระแสหารือที่เข้มข้นมากขึ้นเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่สหรัฐนั้นจะจัดส่งขีปนาวุธพิสัยไกลโทมาฮอคให้แก่ยูเครน ขณะเดียวกันนั้นคณะผู้แทนรัฐบาลยูเครนที่นำโดยนายกรัฐมนตรียูเลียสวีริเดนโกก็มีกำหนดเดินทางเยือนสหรัฐก่อนพบปะหารือของผู้นำทั้งสองอีกด้วย ตลอดเวลาที่ผ่านมา ทางการยูเครนได้ผลักดันอย่างต่อเนื่องเพื่อให้สหรัฐนั้นจัดหาอาวุธรุ่นดังกล่าวซึ่งมีพิสัยถึงขั้นสามารถยิงถึงกรุงมอสโกเมืองหลวงของรัสเซียได้อย่างไรก็ตามฝ่ายยูเครนยืนยันว่าขีปนาวุธเหล่านี้จะถูกใช้โจมตีเป้าหมายทางทหารเท่านั้น ด้านรัสเซียได้แสดงท่าทีไม่พอใจอย่างรุนแรงโดยระบุว่าหากมีการส่งมอบขีปนาวุธชนิดนี้จริงจะถือเป็นการยกระดับความขัดแย้งอย่างมีนัยสำคัญ นอกจากเรื่องอาวุธแล้วเซเลนสกี้และเจ้าหน้าที่ระดับสูงของยูเครนยังจะหารือถึงประเด็นเกี่ยวกับการบรรลุข้อตกลงด้านเทคโนโลยีโดรนกับสหรัฐอเมริกา ซึ่งจะเป็นการเปิดทางให้ยูเครนถ่ายทอดเทคโนโลยีโดรนให้แก่ฝ่ายสหรัฐได้ เรื่องนี้ทำให้ผู้เชี่ยวชาญมองว่าข้อตกลงนี้ถือเป็นเครื่องมือสำคัญในการรักษาความน่าสนใจและแรงสนับสนุนจากทางด้านโดนัลด์ทรัมป์ต่อยูเครนให้คงอยู่ต่อไป รวมถึงยังมีเรื่องที่รัสเซียเดินหน้าก่อเหตุโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของยูเครนอย่างต่อเนื่อง โดยยูเครนระบุว่ารัสเซียได้ปรับเปลี่ยนยุทธศาสตร์มุ่งเป้าทำลายโรงผลิตก๊าซและระบบโครงข่ายไฟฟ้า ส่งผลให้ยูเครนนั้นอาจจะต้องพึ่งพาการนำเข้าไฟฟ้าเร็วๆนี้ ซึ่งจากสถานการณ์ดังกล่าว เซเลนสกี้นั้นได้เปิดเผยนะครับว่าตนมีกำหนดจะพบหารือกับตัวแทนบริษัทพลังงานของสหรัฐเพื่อหารือเกี่ยวกับความต้องการเร่งด่วนของยูเครน โดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึง ซึ่งอาจเป็นช่วงเวลาที่กำลังเปราะบางที่สุด หากโครงสร้างพลังงานในประเทศนั้นยังตกเป็นเป้าหมายในการโจมตีอย่างต่อเนื่อง เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับ ทั้งสองฝ่ายนั้นยังคงที่จะโจมตีกันไปมาเรียกว่ารุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะการโจมตีโครงสร้างทางด้านพลังงาน ฝั่งของยูเครนนั้นก็ส่งโดรนในการโจมตีคลังน้ำมันโรงกลั่นน้ำมันของรัสเซียอย่างต่อเนื่องในหลายภูมิภาคหลายแคว้นด้วยกัน ล่าสุดนั้นก็คือในส่วนของแคว้นไครเมียนะครับ เช่นเดียวกันฝั่งของรัสเซียนั้นยังคงเดินหน้าที่จะยึดพื้นที่ต่างๆของยูเครนต่อเนื่องเช่นกัน และมีการโจมตีเข้าไปยังโรงไฟฟ้า ซึ่งใกล้ช่วงฤดูหนาวก็ทำให้ยูเครนนั้นอาจจะต้องประสบกับภาวะขาดแคลนพลังงานอีกครั้งหนึ่ง นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่น่าสนใจที่ช่องTHaUpdateนั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ ฝากคุณผู้ชมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องTHaUpdateในทุกๆวันนั้นผมจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกัน ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ความขัดแย้ง ระหว่างประเทศนะครับการเมืองหรือว่าเรื่องราวข่าวสารทางด้านเศรษฐกิจนะครับรวมถึงความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆก็มีมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันเข้ามาแล้วคุณผู้ชมสามารถสนับสนุนช่องผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยบัญชีออมทรัพย์เลขที่บัญชีก็169 342 5111นะครับ169 342 5111หรือว่าคุณผู้ชมนั้นสามารถสมัครสมาชิกรายเดือนกันได้นะครับเพียงแค่เดือนละ100บาท300บาทหรือว่า600บาทหรือว่าท่านนั้นจะสนับสนุนผ่านบัญชีธนาคาร กสิกรไทยอย่างที่ผมได้กล่าวไปก่อนหน้านี้นะครับหรือว่าสนับสนุนเป็น Super Sticker Super Chat Super Thanks สำหรับข่าวที่ท่านชื่นชอบก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่องTHaUpdateในทุกๆวันครับ